สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาปลูกต้นบักม่วงนะครับ บักม่วงนี่เป็นบักม่วงแก้วขมิ้นเนาะ อุปกรณ์ของเฮาก็มีจอบครับ มีปุ๋ยคอก กับต้นบักม่วงเนาะ ก่อนอื่นนะครับ เฮาก็สิขุดหลุมก่อน ขุดหลุม 50 คูณ 50 เนาะ ลึกประมาณ 30 ก็ได้ครับ เฮาก็สิขุดก่อน กะเอานะครับ ประมาณนี่ละ ดินตัวนี้จะเป็นดินเหนียวนะครับ ก็บ่เหมาะต่อการปลูกพืชปานใด แต่ว่าเฮาก็ปรุงดินเอา มันก็สิงามอยู่ครับ บักม่วงนี่เขาเป็นบักม่วงตอนมาครับ ประมาณปี 2 ปีเขาก็ได้กิน 2 ปีเนาะ แล้วก็ขุดจั่งซี้ครับ ผมจะขุดลึกแหน่จักหน่อย เพราะว่าผมสิเอาปุ๋ยคอกใส่ลงไป นี่คือสูตรของผมเนาะ สูตรของไผก็แล้วแต่สิเฮ็ดเอาเด้อครับ ปรับปรุงไปใส่เอาเนาะ แต่ละคนก็สูตรต่างกันเนาะ นี่ครับ เฮาขุดแล้วก็เมื่อยแหน่เด้อครับ เพราะว่าดินเหนียว <laughs> พอเฮาขุดแล้ว เฮาก็เอาปุ๋ยคอกใส่ครับ นี่ปุ๋ยคอก สูตรของผมคือสิบ่ผสมปุ๋ยคอกใส่กับดินนะครับ ผมจะปุ๋ยคอกประมาณ 2 ถึง 3 กำมือนะครับ นี่ครับ เป็นหยังคือใส่ปุ๋ยคอก เพราะว่าเวลาฮากเขาเดินออกมาเนี่ย เขาจะมีอาหารกินเลยเนาะ ครับ เฮาก็จะเอาดินใส่ครับ คือสูตรของผมคือ จะบ่ได้ผสม ผมจะเอาดินกลบลงไป กลบลงไปแบบนี้ นี่ครับ บ่ได้ผสม คือเฮารองไว้ ถ้าปุ๋ยคอกโดนฮากเขา เขาอาจจะลวกจะตายเนาะ มันจะเค็ม แต่ว่านี่เฮาเฮ็ดแบบนี้ ต่อไปเฮาก็สิปลูกครับ ก็เลือกต้นพันธุ์ที่สวยๆ เนาะ เดี๋ยวมันสิบ่ชนะเพิ่น นี่นะครับ ตัวนี้เป็นแก้วขมิ้นเนาะ แก้วขมิ้นครับ นี่ครับ แก้วขมิ้น เฮาก็เลือกอีกก่อนจักหน่อย วิธีเอาถุงออกจากต้นมันเนาะ เฮาก็เอามือจับจั่งซี้ คว่ำลงนะครับ ดึงก้นถุง ดึงก้นถุงซี้ ปั๊บ เฮาก็สิได้ถุงไปใส่ครับ ถ้าตัดถุง ถุงนี่มันก็จะได้ทิ้งเนาะ บ่ได้ไปใส่ มันก็ปลูกลงครับ ตั้งตรงนะครับ วิธีปลูกคือตั้งตรง พอตั้งตรงแล้ว ก็เอาดินที่เฮาขุดขึ้นนี่แหละครับ กลบลงไป พยายามเอาหน้าดินกลบลงไปนะครับ เพราะว่ามันจะมีแร่ธาตุเหลือ หลงเหลือเนาะ นี่มันเป็นสาขุดใหม่ครับ เพราะว่ามันก็มีดินเหนียว ก็ได้ยินเสียงหายใจนะครับ เพราะว่าก็เมื่อยแหน่จักหน่อยนะครับ กลบดิน กลบให้ท่วมเบ้ามันเด้อครับ เดี๋ยวเขาจะตายเนาะ กดให้แน่น เพราะว่าถ้าบ่แน่นนะ เขาจะโยก โยกแล้วฮากสิขาด เวลาฮากเขาเดินออกไปแล้วครับ เอามือข่มลง ตั้งให้มันตรงเนาะ แบบนี้ครับ หน้าฝน หน้าฝนเราควรเฮ็ดให้มันโนนขึ้นนะครับ เพราะว่าน้ำนี่มันสิได้ไหลออก ถ้าหน้าแล้งเราต้องปั้นคูใส่ข้างมัน เพื่อที่น้ำ กักเก็บน้ำให้มันชุ่มเนาะ ปลูกแล้วเฮ็ดจั่งใด เพิ่นว่าบาดนี้ ปลูกแล้วก็ต้องหดน้ำเด้อครับ ถ้าบ่หดน้ำเทื่อแรก ฮากเขานี่สิบ่สัมผัสกับดินเนาะ มันสิตาย ตัวนี้คุเฮาก็ยืมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวสิพาไปตักน้ำ น้ำก็อยู่ใกล้ๆ นี่ครับ อยู่ในสาเฮานี่เนาะ ง่ายอยู่ครับ ขุดสาไว้กักเก็บน้ำไว้ยามแล้งเนาะ ยามแล้งเฮาก็สิสูบเอาน้ำสานี่ขึ้นมาหดครับ สานี่ก็ลึก ลึกอยู่ครับ หด ราดลงไปเลยครับ บ่ต้องย้านเขาโหดน้ำเนาะ ให้ดินเขานี่แทรกซึมไปอยู่นำฮากพืชนี่ นี่แหละครับ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้ว รออีก 2 ปี จั่งสิมาพ้อกันว่าบักม่วงต้นนี้มันสิได้เป็นหน่วยบ่ กินหน่วยบ่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่รับชมมาถึงช่วงท้ายนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆ ไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม